สวัสดีค่ะ ฉันนางทองมวลวิรักษา เป็นคณะกรรมการศูนย์จัดการกองทุนชุมชนของหมู่บ้านบ้านหนองหญ้าข้าวนกเนาะค่ะตำบลหนองแวงอำเภอพระยืน จังหวัดขอนแก่นเนาะค่ะ ในการจัดการ กองทุนชุมชนของหมู่ฉันมีคณะกรรมการนำกันอยู่11คนเนาะค่ะ ก็มีการแบ่งหน้าที่กันเฮ็ดอยู่3-4ฝ่ายเนาะค่ะ ฝ่ายแรกก็คือเฮาก็มีประธาน มีรองประธาน มีเลขา มีคณะกรรมการเนาะค่ะ ฝ่ายที่อำนวยการก็มี ประธานเลขาเนาะค่ะกรรมการเฮาก็ ในรูปแบบของสถาบันของเฮาเฮาก็ช่วยการเฮ็ดงานอยู่ เปิดทำการเดือนหนึ่ง2เที่ยเนาะค่ะ2ครั้ง ครั้งแรกก็คือต้นเดือนของต้นเดือนก็คือวันที่7ของทุกๆเดือนครั้งที่2ก็คือวันที่20ของทุกๆเดือนเนาะค่ะสิตรงกับวันที่สิตรงกับมื้อใดก็สร้างก็เป็นวันที่20กับวันที่7ของเดือนเนาะค่ะ การทำงานเฮาแบ่งแยกกันก็มี1ผู้รับผิดชอบหนี้สินอยู่มีอยู่4คน3คนเนาะค่ะมีอยู่3คนรับผิดชอบ หนี้สิน แผนกหนี้สินยามคนมาใส่หนี้ใส่สินเนาะค่ะแล้วก็สิมีแผนกรับเงินฝากอยู่2คนเนาะค่ะแผนกรับเงินฝากอยู่2คนแล้วก็สิมีแผนก กรอก ทะเบียนของสมาชิกผู้เพิ่นมาฝากอยู่2คนเนาะค่ะเฮาก็สิลงรายละเอียดให้ของเพิ่นแต่ละมือว่ามาฝากเท่าใดแล้วก็สิต่อจากนั้นก็สิยืนมาอยู่แถวหลังก็คือเป็นแผนกของผู้ลงคอมเนาะค่ะคอมเฮาก็มีอยู่2แผนกก็คือแผนกหนี้สินกับแผนกขี้เงินฝากเนาะค่ะแผนกขี้เงินฝากก็มีอยู่2คนแผนก ขี้หนี้สินก็มีอยู่2คนเนาะค่ะ กรรมการ11คนนี่เฮาสิทำงานอันแบ่งกัน มือหนึ่ง6คนมือหนึ่งสิเป็น5คนเนาะค่ะเฮาสิทำงานนำกันแบบนี้เฮาสิบ่เอาคนเดียวมาทำงานอยู่2มือเฮาจะทำเอากรรมการให้รู้จักว่าการทำงานของเฮานี่ร่วมกันให้ได้ฮู้นำกันสุสิ่งสุอย่างนะคะบ่แม่นเฮ็ดผู้หนึ่งผู้เดียวคือ สถาบันของเฮาอยู่นี่ก็มี จัดสวัสดิการให้กับชุมชนเนาะค่ะยามเวลาสมาชิกเพิ่นเสียชีวิตเฮาก็จัดสวัสดิการให้กับเจ้าสมาชิก ครัวเรือนละ คนละเนาะค่ะที่ซอยเหลือเพิ่นน่ะคือคนละ 2,000 บาทต่อคนเนาะค่ะที่เพิ่นเสียชีวิตลงแล้วก็มีเฮาก็มีจัด ให้กับคณะกรรมการในการดำเนินงานแล้วก็ ค่าใช้จ่ายของสถาบันเวลาเฮาซื้อเอกสารซื้อคอมอิหยังซี้ที่มันค้างมันคาวเนาะค่ะเฮาก็มีการจัดสรรส่วนนี้ไว้ท่า ซ่อมแซมของสถาบันของเฮาค่ะ ข้อดีของการมี กองทุนจัดการชุมชนของหมู่บ้านเฮาเนาะค่ะ ก็หนึ่งค่ะก็คือซอยเหลือสมาชิกผู้ที่เดือดร้อน อยากขอกู้เงินไปใส่ในครัวเรือนเวลาเพิ่นจำเป็นมาเดือดร้อนมาเนาะค่ะเพิ่นก็มาขอกู้เฮาก็ให้คนกู้ไปใส่ใจในครัวเรือนของเพิ่นยามเพิ่นต้องการความเดือดร้อนลงไร่ลงนาเนาะค่ะหรือว่าส่งลูกเรียน อันนี้ก็ยามอีกอันหนึ่งก็คือ เฮาก็ได้จัดสวัสดิการเกี่ยวกับสาธารณประโยชน์ยามทางวัดเพิ่นมีกิจกรรม ทำบุญอิหยังสิเฮาก็นำเงิน ประโยชน์ไป ซอยเหลือเพิ่นอาจจะเป็นซื้อน้ำแข็งซื้อน้ำหรือว่ามอบเงินไปเป็นค่าอาหารให้เพิ่นเนาะค่ะแล้วก็ทางโรงเรียนเฮาก็มอบให้กับเด็กน้อยผู้ด้อยโอกาสเป็นทุนการศึกษาเนาะค่ะเดี๋ยวนี้เฮาก็ยามโรงเรียนมีจัดกิจกรรมเฮาก็ไปซอยค่าน้ำแข็งเพิ่นครั้งละ500 400แล้วถ้าเพิ่น เดี๋ยวถ้าช่วงเฮาสิมีว่างานน้อยงานใหญ่เนาะค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เฮาสิเฮ็ดได้มอบไปแล้วอยู่ก็คือ อันสวัสดิการอันสำหรับ แม่ลูกอ่อนก็คือเวลาเพิ่นคลอดลูกมาเนาะค่ะเพิ่นคลอดลูกมาเฮาก็ นำเงินไปซอยเหลือครัวเรือนละ คนละ300 บาทต่อคนเว้นค่ะ อันนี้เฮาก็คือเฮ็ดจัดกิจกรรมอยู่ใน กองทุนชุมชนของเฮาอยู่ค่ะ ก็คือว่าถ้ามันไปได้ดีคือว่ามีเงินหลายๆขึ้นก็อาจสิ เพิ่มเงินในตรงการซอยเหลือสมาชิกของเฮาตรงนี้ให้เพิ่มขึ้นอีกไปเรื่อยๆเพื่อสิให้ชุมชนของเฮาได้แข็งแรง แล้วก็การที่มายืมสถาบันของเฮาเนาะค่ะเฮาก็ดอกเบี้ยต่ำ บ่คือไปยืมข้างนอกที่มันดอกเบี้ยสูงเนาะค่ะอันนี้ก็คือ เป็นความ ซอยเหลือซึ่งในชุมชนของเฮาเนาะค่ะก็ถือว่าเฮามีตรงนี้เฮาก็ซอยเหลือชาวบ้านชุมชนของเฮาได้อีกระดับหนึ่งเนาะค่ะ